ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับนะสำหรับวันนี้โกก็มีหลวงปู่จือนะพี่นะรูปหล่อ ปั้มเลื่อนสมณศักดิ์นะพี่นะตัวนี้ก็เป็นทีมงานของพี่ป๋องสุพรรณจะสร้างนะพี่เนาะลังนี้ก็น่าจะเป็นลังที่3แล้วครับพี่ครับเดี๋ยวโกมาคละเนื้อเงินให้พี่ๆทุกท่านได้ดูกันนะพี่เนาะรุ่นนี้สวยครับสวยทุกองค์เลยครับพี่ครับไม่ว่าจะเป็นสวยทุกรายการนะพี่นะโอ้ฝังเพชรฝังพลอยนะพี่นะสวยมากครับงานซาตินยิ่งสวยครับพี่ครับพี่ท่านใดได้เห็นแล้วได้สัมผัสแล้วนะได้ส่องแล้วจะหลงรักครับพี่ครับได้สัมผัสแล้วก็จะหลงไหลนะพี่นะสำหรับ ปั้มเลื่อนปู่จือเหรียญนี้ครับสวยมากครับท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ ช่องโกสา168ด้วยนะครับผมนะสำหรับ ID Line นะโกก็ คอมเมนต์อยู่ในใต้คอมเมนต์นะพี่นะสามารถเพิ่มเพื่อนนะกด ID Line เข้ามาเลยได้เลยครับพี่ครับเพิ่มเพื่อนตามลิงก์เลยครับนะที่โกปักหมุดไว้ให้นะพี่น้องตามด้านล่างนะพี่น้องพี่ก็ดูในใต้คอมเมนต์นะพี่นะอ่ะมาดูกันเลยดีกว่านะพี่น้องสำหรับรุ่นนี้ครับเดี๋ยวมาค้างเนื้อเงินกันนะก็เปิดเป็นลังที่3แล้วนะ ที่นัมเบอร์ครับ มาดูกันครับอยู่ฝั่งไหน นี่ครับอันนี้เป็น รูปหลักเนาะไม่เกี่ยวนะพี่เนาะ โอเคครับมาดูกันครับพี่ครับว่ารุ่นนี้จะมี เนื้อ เงินมา อันนั้นมาหรือเปล่าแต่ก็เปิดดูก็ไม่รู้ว่าคว่ำมาหรือเปล่านะพี่นะก็เขาทำมาแบบนี้ครับพี่ครับเนี่ยเขาคว่ำมาแบบนี้นะพี่นะเขาคว่ำมาแบบนี้ครับโกก็จะลงค่าเหมือนเดิมนะพี่นะเพื่อจะได้พี่ๆจะได้เล่นหาสบายใจกันได้นะพี่เนาะ พี่ท่านใดได้เนื้อเงินไปลังหนึ่งลังสองก็ยินดีด้วยครับพี่ครับนะปิดลุ้นนะพี่นะก็เท่าเดิมครับพี่ครับเท่าเดิมนะลุ้นละ400ครับท่านใดปิดมาก็ ปิดมาได้เลยลุ้นละ400นะรวมส่งยกเว้น เก็บปลายทางครับยกเว้นเก็บปลายทางนะพี่นะก็แบ่งปันกันไปนะพี่นะ เช่นเดิมครับ มาดูกันครับเดี๋ยวโกเทลงเลยนะพี่นะ ขออนุญาตเทหมดนะพี่นะหมดนะ โอเคนะ ประมาณนี้นะพี่นะประมาณนี้ก่อนนะพี่นะแล้วก็จะติดเบอร์นะต่อไปก็จะติดเบอร์ครับติดเบอร์ให้พี่นะที่ท่านไหนจะปิดด่วนปิดเพิ่มเห็นแล้วสวยก็สามารถปิดเพิ่มได้ครับผมนะเดี๋ยวมาเจอกันข้างในไลฟ์นะพี่นะสำหรับวันนี้ก็โกขอลาไปก่อนครับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องโกสา168ไว้ด้วยครับพี่ครับกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยครับน่าจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะพี่เนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้โกลาไปก่อนครับขอบพระคุณมากครับทุกท่านครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตั้งไว้แบบนี้นะพี่เนาะ